ในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มันมีพลังงานอย่างหนึ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่ามันอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย นั่นก็คือซอฟต์แวร์ครับผม ตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือเราไปจนถึงคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงานทุกวัน วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นแล้วว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ คำตอบมาเลยครับ ง่ายนิดเดียว แต่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคำตอบก็คือซอฟต์แวร์นั่นเองครับ มันเหมือนเป็นชุดคำสั่งวิเศษที่เข้าไปปลุกให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ดูไร้ชีวิตชีวาเนี่ยกลับมาทำงานได้ตอบสนองความต้องการของเราได้ เอาละครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราจะมาดูกันว่าซอฟต์แวร์พื้นฐานคืออะไร ไปทำความรู้จักกับผู้ควบคุมระบบอย่างซอฟต์แวร์ระบบ แล้วก็ผู้ช่วยเฉพาะทางอย่างซอฟต์แวร์ประยุกต์ และสุดท้ายเราจะมาดูกันครับว่า อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันทำงานได้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า ซอฟต์แวร์พื้นฐานคืออะไร มาหานิยามของเจ้าชุดคำสั่งที่มองไม่เห็นนี่กันครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือเหมือนเป็นชุดคำสั่ง หรือกลุ่มโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราอยากให้มันทำนั่นแหละครับ มันคือตัวกลางที่ทำให้เครื่องจักรเนี่ยสามารถทำงานให้เราได้อย่างเต็มที่ เต็มศักยภาพของมันเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองเปรียบเทียบแบบนี้ดู ถ้าฮาร์ดแวร์พวกหน้าจอ คีย์บอร์ด เมาส์ คือร่างกายที่เราจับต้องได้ ซอฟต์แวร์ก็คือสมองที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ ที่คอยสั่งการให้ร่างกายของเราเนี่ยขยับเคลื่อนไหวแล้วก็ทำงานต่างๆ ได้อย่างที่เราต้องการเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับซอฟต์แวร์ประเภทแรกกันเลย นั่นก็คือซอฟต์แวร์ระบบครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเป็นเหมือนละครเวทีนะครับ ซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยก็คือทีมงานเบื้องหลังคนสำคัญเลย ที่คอยจัดการทุกอย่างให้การแสดงของเรามันดำเนินไปได้แบบไม่มีสะดุด หน้าที่หลักๆของมันนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือมันไม่ได้มาทำงานให้เราเห็นตรงๆนะ แต่เป็นเหมือนผู้จัดการใหญ่ที่คอยดูแลภาพรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการทรัพยากรต่างๆ ในเครื่อง การควบคุมการทำงานของฮาร์ดแวร์ทุกชิ้น และที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ มันทำหน้าที่เป็นล่ามครับ คอยแปลภาษาให้ซอฟต์แวร์ตัวอื่นเนี่ยคุยกับฮาร์ดแวร์รู้เรื่อง ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ก็คือ โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac โอ เอส หรือ Linux ก็นับเป็นซอฟต์แวร์ระบบทั้งนั้นเลย หรืออย่างพวกโปรแกรมอรรถประโยชน์ต่างๆ เช่นโปรแกรมแอนตี้ไวรัส โปรแกรมบีบอัดไฟล์ พวกนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ เป็นทีมงานเบื้องหลังเหมือนกัน มาต่อกันที่ซอฟต์แวร์ประเภทที่ สอง กันบ้างครับ ประเภทนี้เนี่ยผมว่าเราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดเลย นั่นก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ หรือที่เราเรียกกันติดปากสั้นๆว่าแอป หรือแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ถ้าซอฟต์แวร์ระบบคือทีมงานเบื้องหลัง ซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็คือนักแสดงที่อยู่บนเวทีเลยครับ คือเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราใช้งานโดยตรงเลยทำงานเฉพาะทางไปเลย เช่น ช่วยให้เราพิมพ์งานได้ คำนวณตัวเลข หรือว่าประชุมออนไลน์กับทีม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนั่นเองครับ โอ้โห ตัวอย่างเนี่ยอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่เราใช้ทำงานกันประจำอย่าง Microsoft Word Excel PowerPoint หรือโปรแกรมสำหรับสื่อสารอย่าง Zoom Microsoft Teams หรือแม้แต่เว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้เปิดอินเทอร์เน็ตทุกวันอย่าง Google Chrome หรือ Safari เนี่ย ทั้งหมดนี้แหละครับคือซอฟต์แวร์ประยุกต์ พอเรารู้จักซอฟต์แวร์ทั้ง สอง ประเภทหลักๆ ไปแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมซอฟต์แวร์ถึงได้สำคัญขนาดนี้ ถึงกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว มาดูหัวใจสำคัญของการทำงานของมันกันครับ เราสามารถสรุปบทบาทที่สำคัญมากๆ ของซอฟต์แวร์ได้เป็น สาม ข้อหลักๆ ด้วยกันครับ นั่นก็คือการเป็นตัวกลางเชื่อมต่อ เป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นตัวกลางในการสื่อสาร เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละข้อเลย มาดูบทบาทแรกกันก่อนเลยครับ การเป็นตัวกลางเชื่อมต่อ พูดง่ายๆก็คือซอฟต์แวร์เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานครับ ที่ช่วยให้เราสั่งงานฮาร์ดแวร์ที่มันซับซ้อนมากๆ ได้แบบง่ายๆเลย แค่คลิกเมาส์พิมพ์คีย์บอร์ด โดยที่เราไม่ต้องไปรู้เรื่องเทคนิค หรือวงจรอะไรข้างในให้ปวดหัวเลยครับ บทบาทที่ สอง ครับ เป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ อันนี้ชัดเจนมากเลย มันช่วยทำงานที่ซ้ำๆซากๆ งานที่ซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องอัตโนมัติไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเอกสารกองโต การคำนวณข้อมูลที่ยุ่งยาก หรือวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ซอฟต์แวร์เนี่ยทำให้งานพวกนี้เสร็จได้ในพริบตาเดียวเลย และบทบาทสุดท้ายที่ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนโลกของเราไปเลย ก็คือการเป็นตัวกลางในการสื่อสารครับ เพราะซอฟต์แวร์นี่แหละที่เข้ามาทลายกำแพงเรื่องระยะทางทำให้เราสามารถคุยกัน ประชุมกันทำงานร่วมกันกับใครก็ได้ ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันคนละซีกโลกเลยก็ตาม ดังนั้นถ้าจะสรุปให้เห็นภาพที่สุดก็คือ ซอฟต์แวร์มันไม่ใช่แค่โปรแกรมธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้อุปกรณ์ดิจิทัลทุกอย่างเนี่ยสามารถทำงานได้ตรงตามความต้องการของเรา อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของซอฟต์แวร์พื้นฐานครับ เห็นไหมครับว่ามันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด และมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยว่า ในเมื่อโลกของเราทุกวันนี้มันขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ไปซะทุกอย่างแล้ว และทักษะอะไรล่ะที่จะกลายเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดที่เราต้องเรียนรู้เป็นลำดับถัดไป เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆครับ